พวกนี้นะครับก็เป็นข้อตาหนึ่งนะครับ ข้อตาหนึ่งที่เราเอามาปักชำไว้นะครับ พวกนี้ก็สามารถลงดินได้แล้วนะครับ มีเยอะนะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนที่ผมซื้อมานะครับ ก็เป็นหนึ่งข้อตาแบบนี้ก็คือหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งข้อตา จะให้ดูหนึ่งข้อตานะครับ <coughs> นี่เขาเรียกว่าหนึ่งข้อตานะครับ หนึ่งข้อตา เนี่ย อันนี้คือหนึ่งข้อตานะครับ ผมซื้อมา 10 ข้อตานะครับ ผมซื้อมา 10 ข้อตา แล้วก็มาปลูกเหลือสี่ข้อตานะครับ เหลือสี่ข้อตาก็คือเหลือสี่กอนะครับ กอนี้เป็นกอที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็มากอนี้นะครับ กอนี้ก็กำลังเริ่มนะครับ แล้วกอนี้ก็สมบูรณ์ แล้วกอนู้นนะครับ ล้มนะครับ ล้ม เจอพายุเมื่อกี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่าผมจะเอามาทำพันธุ์มันนะครับ เนี่ย ล้ม โอ้ย พวกนี้เป็นสุพรรณ 50 นะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นสุพรรณ 50 นู่นด้วย ปลูกแซมกันไปเรื่อยๆนะครับ สวนของเรา นี่ผมก็ปลูกไปสี่กอนะครับ แล้วปลูกฝั่งนู้นอีก ตอนนี้ก็เริ่มปลูกแล้วนะครับ เริ่มปลูกเป็นจุดนะครับ เป็นจุด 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 เพราะว่าเราจะไม่ปลูกทีละเยอะนะครับ ปลูก ดูนะครับ ดูความสมบูรณ์ของอ้อยของเรานะครับ ขึ้นเกือบ 100% นะครับ ขึ้นเกือบ 100% ขึ้น อันนี้ก็ขึ้น อันนี้หญ้า ขึ้น ขึ้น ยังไม่ใช่ อันนี้ขึ้น ตัวที่ขึ้นก็แยกออกมานะครับ แยกออกมาไว้ แยกออกมาไว้ แต่สำหรับคนที่อยากได้นะครับ ก็ขายนะครับ มีขายนะครับ มีขาย เนี่ยนะครับ อันนี้สำหรับลงดินได้แล้วนะครับ สำหรับลงดินได้เลย พร้อมที่จะลงดินนะครับ พร้อมที่จะลงดินได้ทุกเมื่อนะครับ ครับ นี่ก็พร้อมที่จะลงดินนะครับ สูงมากนะครับ สูงเท่าเอวแล้วนะครับ ผมขยายพันธุ์ไปเยอะนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาปลูกนะครับ พวกนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ย ใช่หมดเลยนะครับ อันนั้นก็ติดแล้วนะครับ ต้องเอาออกมา นี่คือพันธุ์อ้อยของผมที่จะลงปลูกในที่นานะครับ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปปลูกที่นา เปลี่ยนจากแปลงนาเป็นแปลงอ้อยคั้นน้ำนะครับ สำหรับวิธีการชำใส่ถุงนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ ก็ดินมีดินมีแกลบมีปุ๋ยหมักนะครับ ที่ผมใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทำตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ วันหลัง เดี๋ยวจะพาทำตัวนี้ <coughs> อ้อยพวกนี้คืออ้อยสิงคโปร์นะครับ อ้อยสิงคโปร์ ผมก็เพาะพันธุ์ไว้เยอะนะครับ เพาะพันธุ์ อันนี้ก็ใช่นะครับ แต่ยังไม่ได้ปลูก อันนู้นก็ใช่นะ อันนู้นก็ใช่นะครับ แต่ยังไม่ได้เอาไปปลูกนะครับ หาเวลาไปปลูกก่อนเนี่ย ต้นพันธุ์มันนะครับ ต้นพันธุ์มันจะสีเหลืองแบบนี้นะครับ สีเหลืองเลย สีเหลืองอร่าม อันนี้คือผมก็จะเก็บไว้ทำต้นพันธุ์ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจะเอาไปปลูกอีกหลายที่นะครับ จะเอาไปปลูกอีก เนี่ยนะครับ ดู เหลืองอร่ามครับ แต่ต้นไม่ตรงนะครับ ต้นไม่ตรง นี่คือต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวของสวนธนาใสฟาร์มนะครับ ของคุณครูมงคลธนาใสนะครับ เพิ่นก็เอามาฝากนะครับ เอามาให้สองต้นนะครับ สรรพคุณก็หอมกว่าแป้งเด็กแคร์นะครับ สรรพคุณเพิ่นเว้านะครับ เพิ่นบอกมา ก็อีก 3 ปี จะได้รู้นะครับ สองต้นนะครับ เราก็เอาไอ้ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมัก เอามาใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ ให้มันได้กินอาหารบ้างนะครับ นี่ก็จะตากแดดเลย จะเอาไว้นี่ 1 อาทิตย์ก่อนนะครับ แล้วค่อยจัดการปลูกนะครับ ขอบคุณคุณครูมงคลด้วยนะครับ ใครที่ไม่รู้จักคุณครูมงคลก็ ภาพของคุณครูมงคลจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือของจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ